อันพ่อใหญ่ฝรั่งข่อยเลาอั่นป่วยกะทันหันเกือบตายพี่น้องเอ้ยอาการโคม่าสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สุคนมื้อนี้มาพ้อกับยายดาวอีกแล้วจ้ามื้อนี้ยายดาวสิมีเรื่องมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟัง อันพ่อใหญ่ฝรั่งข่อยเลาอั่นป่วยกะทันหันเกือบตายพี่น้องเอ้ยอาการโคม่าจักรถพยาบาลจักรถอิหยังเพิ่นบ่ใส่กันทีมแพทย์ออกมามาซอยปั๊มหัวใจพ่อใหญ่แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลค่ะ แล้วก็ก่อนสิฟังเรื่องราวยายดาวยายดาวมีอ่ายายดาวเฮ็ดกับข้าวมาสู่พี่น้องกินจ้ะทอดเอ่อซี่โครงกระดูกหมูอ่อน แล้วก็มีแจ่วพริกผงส้มผักพี่น้อง แล้วก็หอมสดแล้วก็กะหล่ำแล้วก็บักแตงโมหวานๆจ้ามาจ้าบัดนี้มากินกันเลยจ้าพี่น้องจ้าอืมกินข้าวอิ่มหนำสำราญแล้วเนาะหายเมื่อยแล้วบัดนี้ก็สิมาเว้าเรื่องอั่นพ่อใหญ่ข่อยให้พวกเจ้าฟังเนาะค่ะเนาะอันหลังจากที่ว่าเราไปเฮ็ดงานอยู่ร้านของเราเนี่ยจ้ะอันนี้อันนี้พ่อใหญ่เราเริ่มไปเฮ็ดอ่าของเจ้าของเป็นบริษัทเอกชนแล้วหุ้นส่วนกับหมู่สองคนนะคะจำได้บ่คลิปที่แล้วพี่น้อง พ่อใหญ่เลาเฮ็ดงานหามรุ่งหามค่ำหามรุ่งหามค่ำจนบ่มีเวลาพักบ่มีเวลาหยุด อ่า แต่ว่าฟังอีกหมู่ฝ่ายหนึ่งของเพิ่นน่ะหุ้นส่วนเพิ่นซะไป หุ้นส่วนเพิ่นนั่นมีเวลาไปรีแลกซ์อันนั้นไปประเทศนั่นไปประเทศนี้บัดพ่อใหญ่ข่อยพาดบ่ได้หยุดบ่ได้เซาเกิดเป็นมือหุ้นกับคนนี้แล้วพ่อใหญ่บ่เคยได้พักเลยพี่น้องเฮ็ดงานหามรุ่งหามค่ำหามรุ่งหามค่ำปีนั้นปีสองพันสิบ สิบหรือปีสองพันสิบเอ็ดอะพี่น้องเอ้ยบาดนี้ปกติแล้วพ่อใหญ่เลาไปเฮ็ดงาน ออกจากบ้านตีห้าเนาะค่ะเนาะเราสิไปเปิดร้านเลาสิบโมงเช้าสิบโมงเราเปิดร้าน แต่เราเราต้องไปเตรียมของอีหยังก่อนข้างในอีกนะกว่าเราสิถึงบ้านก็เวลาเก่าแล้วพี่น้องสี่ทุ่มห้าทุ่มอีก อ่า บาดนี้มันบ่มีสัญญาณเลยว่าพ่อใหญ่สิป่วยสิหยังเนาะค่ะเนาะ อืมบ่มีสัญญาณว่าสิป่วยสิหยัง หลังจากว่าขาดทุนแล้วพ่อใหญ่ก็เลยมาล้มป่วยก็บ่รู้ว่าเลาคิดอิหยังดอกข้อยก็บ่รู้พี่น้องเอ้ยข้อยก็เป็นเมียข้อยก็ปากหยังก็บ่ได้เพราะข้อยเตือนเลาแล้ว เตือนเลาบ่เซาแต่ฝรั่งเขาบืน บืนเชื่อมั่นในเจ้าของนะคะพี่น้อง เชื่อมั่นในตัวเอง โดยที่บ่ฟังเฮาดอก ถือว่าเฮาเป็นเมียไทยแล้วเฮาเป็นคนต่างชาติสิมาสอนเขาเจ้าบอกเขาเจ้าเขาเจ้าก็บ่เอา บาดนี้มื้อนั้นข่อยบ่ไปเฮ็ดงานสมัยนั้นข่อยเปิดร้านนวดเนาะพี่น้องข่อยเปิดร้านนวดแบบนวดบำบัดนวดผ่อนคลายข่อยเมื่อยแล้วข่อยก็เลยเซาบาดนี้ข่อยก็เลยได้อยู่บ้านข่อยได้เลิกงานมาแล้ว โทรศัพท์บ้านดังขึ้นตอนบ่ายสองเนาะพี่น้องเนาะหมู่เพิ่นนี่ล่ะค่ะ ที่เป็นหุ้นส่วนน่ะหมู่เพิ่นที่เป็นหุ้นส่วน โทรมาหาข่อยฮัลโหลดาวว่าซั่นว่า จ้าดาวเองซั่นดอก ดาวเจ้าบ่ฮู้ข่าวติว่าซั่นฮู้ข่าวอิหยังซั่นดอกว่าข่อยก็ตกใจพี่น้องเอ้ยเพราะว่าข่อยฮู้อยู่แล้วว่าผัวข่อยก็ป่วย เริ่มป่วยกระเซาะกระแสะมาอ่ะข่อยก็คิดว่ามันพ่อใหญ่นั่นตายแล้วเนาะค่ะเนาะเจ้าบ่ฮู้อิหยังติบ่ซั่นดอกว่า ฟังเด้อว่าซั่นว่า ตอนนี้พ่อใหญ่เคนเนตเลาอยู่ในโรงพยาบาลว่าซั่นว่าพอแต่ข่อยรับโทรศัพท์จากหุ้นส่วนเลาแล้วข่อยก็ฮ้องใส่ลูกข่อยในห้องพี่น้องเอ้ยโอ้ย ลูกจ๋าช่วยแม่ด้วยจั่งซั้นจั่งซี้ลุงเป็นอย่างนั้นลุงเป็นอย่างงี้ พาแม่ไปโรงพยาบาลด่วนเดนมาร์กแม่ไปไม่ถูกว่าซั่นว่าพี่น้องเอ้ย ข่อยขึ้นรถไฟก็บ่เป็นเฮ็ดอิหยังก็บ่เป็นเพราะว่าช่วงนั้นข้อยบ่ได้เข้าเดนมาร์กมา แปดเก้า ปีแล้วจ้ะ ข่อยบ่ได้เข้าเดนมาร์กมาเลยตั้งหลายปี อืม ไป ข่อยไปหาพ่อใหญ่ ขณะนั้น เขาเจ้ายังบ่ทันเข็นพ่อใหญ่เข้ามาห้องพักฟื้นจ้ะ เพิ่นเพิ่นทำการผ่าตัดพ่อใหญ่อิหยังอยู่ครัวทุกอย่าง ในห้องผ่าตัดหัวใจเพราะว่าพ่อใหญ่ใส่ระบบ อ่า ผ่าตัดหัวใจเอาบอลลูนนะคะยัดบอลลูนเข้าไปสูบ คือ เส้นเลือด ในสมองอุดตันของพ่อใหญ่นะคะ ไขมันอุดตันในเส้นเลือด พ่อใหญ่เลยมีการหายใจแบบบ่สะดวก มันก็ตีบลงไปตีบลงไปตีบลงไป พ่อใหญ่แล้วก็ช็อก ล้มไปกองกับพื้น ป่านนี้ทีมแพทย์พยาบาลเพิ่นมาเนาะค่ะเนาะ เดนมาร์กนี่ การรักษาเพิ่นสิดีดอกค่ะเพิ่นก็มา เห็นบอกว่าผ่าตัดบอลลูนยัด บอลลูนเข้าไปแล้วเปิดอ้า เลือดมันก็สิไหลผ่าน แล้วก็รีบเอาพ่อใหญ่ไปโรงพยาบาลนั่นล่ะจ้ะ นาทีแรกเข้าไป ข่อยเห็นพ่อใหญ่ข่อยไห้เลยค่ะพี่น้องข่อยปล่อยโฮออกมาข่อยไห้ ข่อยย้านผัวข่อยตาย ข่อยย้านพ่อใหญ่เลาตายหนีจากข่อย พ่อใหญ่จักสายออกซิเจนจักสายหยัง เลาเพิ่งฟื้นเนาะค่ะเนาะจักสายออกซิเจนจักแปะโน่นแปะนี่หัวใจใส่ชุดโรงพยาบาล แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น พ่อใหญ่เลาก็ส่งยิ้มให้ยายดาวจ้ะ ส่งยิ้มให้โดยการบอกรักว่าฉันรักเธอเด้อฉันเป็นห่วงเธอจั่งซี้นะคะ คล้ายๆว่าโอ้ฉันฟื้นกลับมาอีกแล้วเหรอฉันมาเจอเธออีกแล้วจั่งซี้นะพี่น้อง ยายดาวไห้ ไห้ไห้บ่หยุดบ่หย่อนไห้ว่าซั่นค่ะชั่วโมงนั้น ชั่วโมงนั้น หัวใจแทบสิสลายยายดาวช็อกค่ะ ยายดาวช็อก แต่กะ พ่อใหญ่เลา คืนสภาพมาได้ซุมื้อนี้กะ ถือว่าเป็นบุญแล้วค่ะคุณพระคุณเจ้ารักสมรักษาบุญที่ยายดาวเฮ็ดมา สั่งสมมากะ เมื่อเกื้อหนุนให้พ่อใหญ่เลาดีขึ้นเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะจ้ะพี่น้องจ้า เหตุการณ์เมียฝรั่งหลังจากนั้นมา พ่อใหญ่ป่วย ป่วยแล้วเขาสันนิษฐานว่าเลาดูดบุหรี่หลาย เลาดื่มกาแฟหลาย อ่าพ่อใหญ่สิบ่กินเหล้ากินยา เลาสิดื่มกาแฟมื้อละยี่สิบแก้ว เลาสิดูดบุหรี่มื้อละสองซอง พอแต่ว่าหลังจากพ่อใหญ่ไปโรงพยาบาลออกมาแล้ว ปรากฏว่า กลับมาบ้านพ่อใหญ่สิบ่ดูดบุหรี่อีกเลย พ่อใหญ่เป็นคนใหม่จ้ะ จากยายดาวเคยเตือนเคยห้ามแล้วว่าบ่ให้ดูดบุหรี่หลายเราก็บ่เชื่อ <laughs> จนกว่าหมอเตือนนะคะ เลาถึงหยุด นี่คือความดื้อของฝรั่งพี่น้องจ้า หมอบ่บอกเพิ่นก็บ่เชื่อจ้ะ เฮาเป็นห่วงสิบเท่าร้อยเท่าเพิ่นก็บ่เชื่อ นั่นล่ะค่ะพี่น้องจ้า ชีวิตยายดาวกว่าสิผ่านพ้นหยังมาได้ ทดสอบความแข็งแกร่ง ทดสอบสอบความอดทนทรหด สิเฮ็ดจั่งใดในเมื่ออีกคนหนึ่งล้ม เฮาสิยืนได้ด้วยตัวเองบ่ ประสบการณ์สอนให้เฮาเข้มแข็ง นั่นล่ะค่ะ ชีวิตมาดาม มันบ่ได้มาง่ายๆเลยค่ะ มันต้องผ่านสารพัดอย่าง พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ ผู้ใดเบิ่งยายดาวแล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมานะคะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ตอนนี้โควิดกำลังหนักนะคะพี่น้อง ให้ดูแลเจ้าของนะคะ เป็นห่วงพี่น้องทั้งเมืองไทยค่ะ อยู่นี่บ่ต้องห่วงค่ะ การรักษาเพิ่นดี เอาอยู่ค่ะอยู่นี่ ขอให้พี่น้องทั้งเมืองไทยโชคดีค่ะ บาย